เทคนิคการเทรดในแต่ละ Time Zone โดยใช้ Market Session Clock ค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับโจลีนค่ะ และเราอยู่กันในรายการ Be Like a Pro ค่ะ ซึ่งเป็น EP ที่ 6 แล้วนะคะ จาก EP ที่แล้วเนี่ย เรา sharing กันในเรื่องของ TTS นะคะ ว่าจะมีวิธีการใช้งานยังไงนะคะแล้วเราบอกว่าจะมีแชร์นะคะจับคู่ Indicator คู่กับ TTS ใช่ไหมคะ วันนี้ค่ะโจลีนจะขอนำเสนอนะคะ ให้ทุกคนได้รู้จัก Market Session Clock ค่ะ ซึ่งเป็น Indicator ฟรีนะคะ ที่อยู่ในเว็บ Algo Prime นั่นเองค่ะ เป็นเว็บที่รวบรวม Indicator Premium ของเราค่ะ ซึ่งถ้าใครนะคะยังไม่ได้กดรับเครื่องมือฟรี 10 ตัวที่โจลีนทำการแจกนะคะ ก็สามารถรับที่ลิงก์ข้างล่างได้เลยค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ Indicator นี้นะคะเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็น indicator ที่บอกเวลาเปิดปิดของตลาดค่ะ เราจะเริ่มต้นนะคะด้วยตลาดซิดนีย์ค่ะ ต่อมาจะเป็นตลาดโตเกียว หลังจากนั้นค่ะจะเป็นตลาดลอนดอนแล้วต่อด้วยนิวยอร์กและวนกลับมาที่ซิดนีย์ค่ะ เราจะเห็นเลยว่าช่วงตลาดเนี้ยจะคู่นั้นหรือคู่ที่เกี่ยวข้องกับคู่นั้นนะคะ มักจะวิ่งแรง เช่น ตลาดซิดนีย์ค่ะจะเห็นว่า AU นะคะหรือ AUD USD นั่นเองค่ะ ข้อสังเกตค่ะ ถ้าตลาดไหนเปิดนะคะ จะเห็นว่าคู่นั้นหรือคู่ที่เกี่ยวข้องกับคู่นั้นค่ะ จะมักวิ่งแรงนะคะ เช่นตลาดซิดนีย์จะเห็นว่าจะมีคู่ AU นะคะ หรือ AUD USD ค่ะที่วิ่งนะคะ ต่อมาค่ะจะมีคู่ที่เปิดนะคะเป็นซิดนีย์คาบเกี่ยวกับโตเกียวค่ะ ก็จะมี AJ นะคะวิ่งก่อน ต่อมาค่ะจะเป็นตลาดโตเกียวและ ซึ่งตลาดโตเกียวเนี่ยก็มีvolume พอสมควรนะคะในฝั่งเอเชียบ้านเรา แต่มัน drive ด้วยตัวเองคนเดียวไม่ได้ค่ะ เราจะเห็นว่าช่วงบ่ายนะคะ บ่าย 2 บ่าย 4 นะคะ คู่ EJ หรือ PJ มักจะวิ่งค่ะ โดยเฉพาะนะคะ ถ้ามีข่าวที่เกี่ยวข้องกับนโยบายทางการเงินค่ะ ก็จะวิ่งแรงเป็นพิเศษ ต่อมาค่ะช่วงบ่าย2ถึง5ทุ่มนะคะ จะเป็นช่วงของ UTC บวก7ค่ะ ก็จะเป็นเวลาของประเทศไทยนั่นเองค่ะ ถ้าปรับเวลาตรงนี้นะคะใน Trading View จะปรับเวลาให้อยู่นะคะ ช่วงเย็นส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นตลาดฝั่งยุโรปค่ะ แล้วก็ตลาดเงินปอนด์นะคะ เงินยูโร ช่วงนี้จะสังเกตว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับ USD นะคะ จะวิ่งแรงเป็นพิเศษค่ะ เช่น GU EU เป็นต้น ต่อมาค่ะ ถ้าเป็นช่วงบ่ายนะคะ ก็ยังวิ่งอยู่นะ ใน volume ของช่วงนั้นเนี่ย ตลาดใหญ่ๆเนี่ยจะเปิดพร้อมกันนะคะ ต่อมาค่ะ ช่วงบ่าย2นะคะจนถึง5ทุ่มจะเป็นเวลาของประเทศไทยค่ะ หรือที่เราเรียกกันว่า UTC บวก7นั่นเองนะคะ ช่วงเย็นส่วนใหญ่ค่ะ จะเป็นตลาดยุโรป ตลาดเงินปอนด์เงินยูโรนะคะ ช่วง2ทุ่มเป็นต้นไปเนี่ยจะเริ่มสังเกตเห็นแล้วว่าอะไรก็ตามนะคะที่เกี่ยวข้องกับ USD ก็มักจะวิ่งแรงนะคะ เช่น GU EU เป็นต้นค่ะ ช่วงบ่ายนะคะก็วิ่งนะคะ volume ในช่วงนั้นน่ะตลาดใหญ่ก็เปิดพร้อมๆกันค่ะ และที่วิ่งตลอดเวลาก็คือทองคำ XAU USD นั่นเองค่ะ ซึ่งทองนะคะจะวิ่งตอนกลางคืนตั้งแต่ 2 ทุ่มจนถึง 5 ทุ่มค่ะ นั่นเป็นเพราะว่า volume นะคะที่ใหญ่เนี่ยที่ใหญ่ที่สุดในช่วงนั้นจะเป็นตลาดอเมริกานั่นเองค่ะ จากกราฟนะคะจะเห็นว่าตลาดทองนะคะวิ่งแรงช่วงหนึ่งค่ะ เพราะงั้นทองนะคะวิ่งมาจากตลาด Japan ได้แล้วนะคะ แล้วก็จะมีช่วง sideway ค่ะ sideway นิดหน่อยนะคะ ที่ตลาดยุโรป และมาขึ้นต่อที่ตลาดนิวยอร์กนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะจะเห็นเลยว่าการที่เราใช้ Session Clock นะคะ Market Session Clock นะคะทำให้เราเริ่มมองเห็น volume ค่ะคาดการณ์ได้นะ เราจะเห็นภาพใหญ่ค่ะ ถ้าเป็นช่วงเวลานี้นะคะ ถ้าวิ่งไปแล้วเนี่ย ถ้าเป็น Japan วิ่ง ตรงนี้ก็มีโอกาสจะ sideway ต่อนะ ถ้ามีช่วงตลาดเปิดพร้อมกันนะคะ กับยุโรปกับอเมริกานะคะ เปิดตึ้งพร้อมกัน หลังจากที่ยุโรปนะคะ ปิดอเมริกาก็จะดันต่อนี่เองค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างเครื่องมือของ Market Session Clock นั่นเองค่ะ และประโยชน์นะคะ ที่หลายๆ คนถ้าใช้จนชำนาญนะ สิ่งที่เราจะได้เนี่ยเราจะเข้าใจข่าว Non Farm กับข่าว CPI เพราะเราจะสามารถคาดการณ์ได้นั่นเองค่ะ ซึ่งข้างล่างนะคะใน Trading View เนี่ยเราก็จะเห็นว่าจะมีการเคาน์ดาวน์ตลาดใหญ่ให้ด้วย ใครนะคะที่เป็นสายเทรดทองเนี่ยก็ต้องศึกษาในตลาดอเมริกานั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะเข้าใจ Market Session Clock มากขึ้น ใครที่มีคำถามหรือสงสัยอะไรนะคะ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกับโจลีนได้นะสำหรับวันนี้ค่ะ ขออนุญาตลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบาย